สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆ FC ท่านเก่า FC ท่านใหม่ และพี่ๆที่กำลังรับชมอยู่นะครับ ครับวันนี้นะครับเราก็มาพบกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะ นี่ครับมีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพี่ๆนะครับ วันนี้ 15 รายการนะครับนะ สวยเก่ามีหมดเลยนะครับนะ นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ 0805122332 นะครับ มีสแกน QR Code นะครับ และมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนะ อ่ะ ไปพบกับรายการที่ 1 เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับด้านหลังเป็นกระดานนะครับ ด้านหลังเป็น ใช้กระดานในการกดพิมพ์นะครับนะ นี่ครับมีเม็ดดำนะครับ เม็ดมวลสารนะครับ วันนี้เรามา500 บาททุกรายการเลยนะครับนะ นะครับ องค์นี้จะออกขาวๆนวลๆนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ <coughs> หากผมเลื่อนกล้องเร็วไปนะครับ รบกวนพี่ๆนะครับ กด เลือกความเร็วในการเล่นได้เลยนะครับ ครับ รอยยุบรอยย่นนะ ครับรายการนี้ครับ500 บาทครับ ไปรายการที่2ครับ <coughs> ครับด้านหลังมีภาษาจีนนะครับนะ มีภาษาจีนอยู่3ตัวนะครับ ครับแตกลายงานนะครับ มีเม็ดมวลสารนะครับ ครับเป็นภาษาจีนนะครับ นี่นะครับ รายการที่2นะครับ500 บาทครับ <coughs> ต่อไปรายการที่3ครับ นะครับมี มวลสารด้วยนะครับ นี่ครับเม็ดพระซุ้มกอพระกำแพงนะครับ นี่นะครับรายการที่3นะครับ500 บาทครับ ต่อไปรายการที่4ครับ ครับองค์นี้จะมีการลงรักมานะครับนะ คราบรักเก่าๆเลยนะครับยังอยู่เลยนะ สวยงามอีกแบบหนึ่งเลยนะครับนะ นะครับขอบข้างนะครับเป็นยุบย่นเลยนะพี่นะ พี่ๆดูนะครับ ครับรายการที่4นะครับนะ500 บาทครับ ครับรายการที่5นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ โอ้พี่ๆดูด้านหลังนะครับ มวลสารนี่ยุบ หดเลยนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ ครับเส้นซุ้มอวบอิ่มเลยครับ นี่นะครับรายการที่5นะครับ500 บาทครับ ต่อไปรายการที่6ครับ ครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับนะ ขึ้นเป็นไข่เลยนะพี่นะ ครับด้านหลังนะครับ อันนี้นะครับรายการที่6ครับ500 บาทครับ ต่อไปรายการที่7ครับ <coughs> นี่ครับเนื้อเป็นก้อนๆเลยนะพี่นะ มีแบบว่าเป็นเนื้อเนี่ยครับ เป็นก้อนๆเลยนะครับแล้วก็มีเม็ดมวลสารนะครับ เนี่ยครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะพี่นะ อันนี้นะครับรายการที่7นะครับ500 บาทครับ ไปรายการที่8ครับ นะครับ เนื้อเป็นก้อนๆเลยนะครับ เนี่ยมีเม็ดมวลสารนะครับนะ นี่จะเป็นหลังเรียบนะครับ นะครับรายการที่8ครับ500 บาทครับ ครับหากพวกพี่ๆนะครับชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องพระสมเด็จเลื่องชื่อไว้ด้วยนะครับ ทางช่องเราจะมีพระมาแบ่งปันกันเรื่อยๆเลยนะครับนะ อันนี้ครับรายการที่9ครับ องค์นี้มี เส้นรองนั่งด้วยนะครับนะ เห็นชัดชัดเลยนะครับนะ เนื้อค่อนข้างเก่าเลยนะพี่นะเนื้อแบบออกเก่าๆแห้งๆนะครับ นี่ครับรายการที่9นะครับ500 บาทครับ ต่อไปรายการที่10ครับ เราจะเป็นสมเด็จ ยุคกลางนะครับ ของช่างหลวงวิจิตรนฤมลนะครับ ผมอัดเสร็จคลิปผมอัดคลิปเสร็จผมจะลงเลยนะครับ บางทีคลิปอาจไม่ชัดนะครับรบกวนพี่ๆทักมา ขอรูปทางไลน์ได้เลยนะครับนะถ้าพี่ต้องการปิดพระนะครับ <coughs> พอดีว่า YouTube มันต้องประมวลผลก่อนนะครับนะ ต้องประมวลผลสักพักหนึ่งครับมันถึงจะชัดนะครับนะ อันนี้นะครับรายการที่10นะครับ500 บาทครับ ไปรายการที่11ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ จะมีเม็ดมวลสารนะครับนะเม็ดดำเลยนะพี่นะ เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ ครับรายการ ที่11นะครับ500 บาทครับพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับ ต่อไปรายการที่12ครับ พิมพ์ใหญ่ครับ นี่ครับมีคราบเก่าๆเลยนะครับนะ ครับรายการที่12ครับ500 บาทครับ ต่อไปรายการที่13ครับ องค์นี้ออกแห้งๆนะครับนะ แห้งๆมีแตกลายงามีมวลสารนะครับ นี่นะครับรายการที่13นะครับ500 บาทครับ ไปรายการที่14ครับ มีจะออกเนื้อแตกลายนะครับ และมีลักนะครับนะ ครับลักแทรกซึมเลยนะครับแทรกซึมตาม ผิวพระเลยนะครับ เกศสะบัดด้วยนะครับ นะครับ เก่าตามสวยงามตามธรรมชาติเลยนะครับ นะครับด้านหลังเป็นหลังเรียบนะครับ จะมีคราบลักนะครับ แทรกซึมตามผิวพระเลยนะครับ <coughs> รายการที่14 500 บาทครับ ต่อไปรายการที่15ครับ ครับเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนะ ครับมวลสารเป็นก้อนๆเลยครับพี่ นี่นะครับรายการที่15นะครับ500 บาทครับ ครับหากพี่ๆนะครับยังไม่ได้กดติดตามครับฝากกดติดตามช่องพระสมเด็จเลื่องชื่อไว้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวจะมีพระสมเด็จหรือพระ สายอื่นๆนะครับ มาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆกันนะครับนะ ครับช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line นะครับเบอร์เดียวกันนะครับ 0805122332 นะครับ มีสแกน QR Code ด้วยนะครับนะ นี่ครับและมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รับรองว่าพระถึงมือพวกพี่ๆทุกท่านอย่างแน่นอนเลยนะครับ ครับสำหรับ EP นี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ